ประมาณ 3 ไร่นะครับ ก็หว่านเบิดเลย ใช้เม็ดพันธุ์หลายปานใดนี่ครับ ซื้อหรือว่าทำเอง
ทำเองครับนี่
โอ้
เองเลย
แสดงว่าไปเก็บเห็ดมาก็แทบจะบ่ได้กินเลยแม่นบ่ครับนี่ <laughs> เฮ็ดเชื้อเห็ดไว้ก่อนเนาะครับ เฮ็ดเชื้อเห็ดไว้เพื่อที่เฮาจะ
นี่เริ่มจะได้เก็บแล้วครับ นี่เริ่มแล้ว
อ๋อ
เป็นฝักดำก็เก็บได้แล้ว ดำก็เก็บ
เฮาก็เก็บอันนี้
เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บรอบเดียวกันบ่ได้ มันสิแก่บ่พร้อมกันนะ
อ๋อ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้มันจะเป็นวิธีการบำรุงดินนะครับ บำรุงแบบใดนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งในฉบับของพี่สุวิทย์ ผิวพันธ์นะครับ พี่หนึ่งอินทรีย์ฟาร์มนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับผม
หนึ่งอินทรีย์ฟาร์ม ครับ มาอีกแล้วนะครับ อันนี้คือหยังครับ อธิบายให้ FC ได้ฟังนะครับ
ครับ อันนี้คือการปรุงดินนะครับ ครับ แบบพื้นที่กว้างนะครับเนาะ
พื้นที่กว้าง
ครับ ปรุงดินแบบพื้นที่กว้าง คือถ้าเฮาสิเอาแบบขนใบไม้มาใส่ หรือว่าเฮ็ดให้มันงามหั้นนะ เฮ็ดให้ดินดีหั้นนะ
อ่าฮะ
มันก็ยากเนาะ
แม่น
สิเอาขี้งัวขี้ควายมาใส่หลายมันก็บ่มีหั้นนะครับ
แม่นแม่น
อันนี้ผมก็เลยคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
ง่าย
และได้ผลดีที่สุดสำหรับผมเด้
โอ้
ครับ
แต่ก่อนนี่ตรงนี้นะมันเป็นแปลงหญ้าแม่นบ่ครับแปลงหญ้า
ครับ
แปลงหญ้า
ครับ
เฮาจะมาปรับเปลี่ยนเนาะครับ
ปรับเปลี่ยน ผมสิเปลี่ยนเป็นเฮ็ดเป็นป่าไม้ที่ ป่าเห็ด ป่าเห็ดป่าไม้
อ๋อ เฮ็ดเป็นป่าเห็ด
เห็ดครับผม
แต่ตอนนี้คือเฮา
ปรุงดิน
ปรุงดิน
ครับผม ด้วย
ปรุงดิน
ด้วยไอ้ถั่วเขียวนะครับ นี่
อันนี้คือ
ถั่วเขียวครับ
ต้นถั่วเขียวนะครับ
ครับ
ถั่วเขียว
อันนี้เฮาสิปรุงดินด้วย แล้วก็เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไปหว่านในนาข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับอันนี้นะ
อ๋อ
ครับ อันนี้คือเป็นพื้นที่สูงเนาะ เป็นพื้นที่สูงครับนี่ มันจะได้สองอย่าง ได้ประโยชน์สองอย่าง ได้ทั้งปรุงดินแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์เอาไปหว่านนาข้าวครับ
ปรุงดินนี่คือพอถึงเวลาเฮากะ
เก็บเมล็ดพันธุ์
เก็บเม็ดพันธุ์
ครับ นี่มันจะเริ่มจะได้เก็บแล้วครับนี่ เริ่มอยาก
นะครับ เบิ่งเบิ่งดู
แก่แล้ว เริ่มมี
เบิ่งหน่วยมันดูครับ
ฝักดำก็มีเลยนะ ผมเห็นอยู่ฝักดำดำอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวให้เพิ่นพาเบิ่งนะครับ
อายุมันได้เดือน ผมปลูกเมื่อ 12 สิงหานี่ครับนี่
12 สิงหาวันแม่พอดี
แม่นแม่นแม่น นี่ผมปลูกต้นยางนาเห็นบ่นี่ ต้นยางนา
โอ้
ครับนี่
แสดงว่าปลูกต้นไม้แซมไปนำเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับ ผมใส่ไปแล้ว เป็นแถวไปแล้วนี่ ยางนานี่
แถวนี้คือยางนาเลยนี่
ครับ นี่ แล้วก็มีแถวของทองหลางน้ำอีกนะ
อ๋อ
ผมปลูกใส่ไปหมดแล้วได้ แต่ว่าตอนนี้มองไปเห็นมันมีแต่ถั่วเขียว
ครับ แม่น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 
นี่เริ่มจะได้เก็บแล้วครับ นี่เริ่มแล้ว
อ๋อ
เป็นฝักดำก็เก็บได้แล้ว เริ่มดำก็เก็บได้
เฮาก็เก็บอันนี้
เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ เพราะว่าถ้าเก็บรอบเดียวกันบ่ได้ มันสิแก่บ่พร้อมกันนะ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีแบบนี้เฮาก็เก็บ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 ไป ครับ แล้วเอาไปเฮ็ดวิธีการอย่างไรครับบัดนี้
เอาไปตากแดด แดดสองแดดแล้วก็เก็บไว้เลยครับ แดดสองแดดแห้งแล้วก็เอาใส่ถุงไว้เลยนะครับ
อ๋อ
เริ่มส่ำนี้ก็เริ่ม
นะครับ โอ้ เริ่มเก็บได้แล้วส่ำนี้ นี่นะครับ
เริ่มสิได้แล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วนี่
โอ้
ผมคิดว่านะ เริ่มเก็บ
อันนี้คือวิธีการบำรุงดินที่แบบพื้นที่ใหญ่ๆ แม่นบ่ครับ พื้นที่ใหญ่กว้างๆ เนาะ แล้วพอเฮาเก็บพวกเม็ดพันธุ์อันนี้แล้วนี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
อันนี้ผมสิบ่มีทางการไถต่อไปเลยนะครับนี่
ฮะ
อันนี้มันสิเป็นป่าเลยนะครับนี่ ต่อไปจะเป็นป่าเลยนะ
เดี๋ยว
เป็นป่าไม้
คือปล่อยให้มัน
ปล่อยให้แบบนี้เลย
ปล่อยแบบนี้เลย บ่ไถกบ บ่ไถหยัง
บ่ไถเลย ต่อไปบ่ไถเลย
อ้าว
คือเพราะว่ามันสิเป็นป่าเนาะ ต่อไปนะ คือผมสิให้ตัดเอาบัดนะฮะ ตัดอย่างเดียว ต่อไปนะ ถ้าเกิดเป็นหญ้าขึ้นมาก็ตัดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ตัดห่ม
ตัดแล้วห่ม ตัดห่ม ตัดห่มเลย
ครับผม คือแบบ
บ่ไถ
บ่ไถ บ่ไถ
อ๋อ ด้วยความคิดว่าผมว่าเห็นคือปลูกยางนาแล้ว แล้วเฮาสิไถกบจั่งใดนะครับ ความหมายคือผมคิดไปสเต็ปนั้น แต่อันนี้คือจะไม่ไถเลย
บ่ไถอีกแล้วนะครับ
ปล่อยให้มันตายลงไป
แม่น
หรือว่าพอหญ้ามันหลายก็ตัด
ตัดหญ้า ตัด
อ๋อ
ตัดเป็นปุ๋ยสด พืชสดไปเลยนะครับ แบบนี้เลย
วิธีการนี้เคยลองอยู่ไสมาครับ
คือผมเฮ็ดมาลองหลายรอบหลายปีเลยนะ ผมเฮ็ดแบบนี้นะ เพราะว่าผมรู้สึก ผมเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างปลูกถั่วเขียวกับบ่ปลูกถั่วเขียวนี่ ดินสิแตกต่างกันเลยครับ
อ๋อ
เวลาเราเอาไถไปนี่ เฮาวางผานไถปั๊บนี่ แปลงที่มีถั่วเขียวนี่ วางอันไถไปปุ๊บ มันสิจมดิบๆๆ เลย
อ๋อ
แต่ว่าที่บ่ได้ปลูกถั่วเขียวนะ กดผานไถลงก็บ่อยากลงเลย แข็งต่างกันครับ ผมเห็นแต่ความแตกต่างของมัน
โอ้ แล้วไอ้ต้นยางนานี่เฮาปลูกจักระยะเท่าใดเนี่ยครับ
ผม 3 เมตรครับระยะห่างต้นนี่
เนี่ยต้นนี้ ต้น 3 เมตร อันนี้ก็ยางนานะครับ
ครับ แม่น 3 เมตร
มีเชื้อมีหยังแล้วบ่ครับ เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดเรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยครับผม
ซื้อหรือว่าทำเอง
ทำเองครับ
โอ้
ทำเองเลย
แสดงว่าไปเก็บเห็ดมาก็แทบจะบ่ได้กินเลยแม่นบ่ครับนี่
<laughs>
เฮ็ดเชื้อเห็ดไว้ก่อนเนาะครับ ครับ เฮ็ดเชื้อเห็ดไว้เพื่อที่เฮาจะ โอ้ พู้นนะครับ
อนาคตต่อไปครับ
อันนี้ประมาณจักไร่เนี่ยครับ เอ๊ะ
ทั้งหมดนี้ประมาณ 3 ไร่นะครับนี่
3 ไร่เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ
ครับผม
หว่านถั่วเขียวเลย
อันนี้ถั่วเขียวนี่ก็ต่อไปผมก็สิเก็บไว้หั้นนะ
เก็บไว้
หว่านช่วงหว่านเข้าเมษา เมษาพฤษภา
โอ้โห
ถ้าเฮาจะเก็บถั่วเขียว เฮาต้องหว่านในพื้นที่สูงแบบนี้ครับ ถ้าเฮาหว่านพร้อมกับข้าวกับนานะ มันเก็บบ่ได้ ครับ
อันนั้นคือกับปล่อยให้มันตายตายกบกับดินไปเลย
แม่น แม่น แม่น
ในนาแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้คือเฮาจะได้พันธุ์ถั่วเขียวนำ
แม่น
บำรุงดินนำ
แม่นครับ
แต่ที่สำคัญคือเทื่อแรกผมว่ามันจะมีการไถนะครับ แต่อันนี้คือบ่ไถเลย
ไอ้ต่อไปนะบ่ไถ แต่ตอนแรกผมไถได้นี่
ครับ ครับ ตอนแรกที่เฮาหว่านนี่ไถ
แม่น
โอ้โห เบิ่งเอาเด้อครับนี่ แล้วถ้า FC ถามว่าพวกเม็ดพันธุ์ถั่วเขียวนี่เอามาใส่เด้ครับ
อันนี้ซื้อตามร้านนั่นแหละครับ ร้านไอ้ซุปเปอร์ของถูกมันอย่างมันนะ
บ่
แม่นร้านน่ะห้างมันอย่างนั้นน่ะที่เขาเอาไปต้มมานะ
ถั่วเขียวที่เอาไปต้มครับบ่อันนี้
ที่ถุงละครึ่งกิโลที่เขาไปต้มนะถั่วเขียวไว้นี่แหละ
เอามาหว่านได้เลย
ได้เลยครับเอามาหว่านได้เลย แล้วเราก็เก็บนี่เราก็ไปตากแดดแล้วก็จาก2แดด3แดดแล้วก็เอาไปเก็บใส่ถุงมัดปากไว้เลยครับนี่
แล้วเราก็ไปหาเห็ดถั่วเขียวคือเขาก็ได้
ได้
หรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้
ขยายต่อก็ได้
อ๋อ
เอาซื้อแค่เทื่อเดียวเท่านั้นครับ
ผมนึกว่าเอาถั่วเขียวจากไสมา เนี่ยแม่นบ่ดำๆนี่
แม่นครับ เริ่มเก็บได้แล้วซ้ำนั้นนะ เริ่มเก็บได้แล้ว นั่นแหละถั่วเขียวใน
อันนี้คือ
นั่นแหละ
ทองหลางครับบ่ครับ
ทองหลางน้ำครับ
อ๋อ โอ้ แสดงว่าต้นทองหลางน้ำพี่นี่มีหลายอีหลีเนาะ
ครับ
โอ้
นี่เริ่มเก็บได้แล้วขนาดนี้ เก็บได้แล้วนี่
โอ้ โอ้ อันนี้คือวิธีการปรุงดินแบบพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ พื้นที่ใหญ่ๆ เนี่ย สังเกตนะครับ ผู้ อันนี้คือถนนลงไปหาไอ้เถียงนานะครับ เถียงนา ประมาณ 3 ไร่นะครับ ก็หว่านเบิดเลย ใช้เม็ดพันธุ์หลายปานใดนี่ครับ
ผมใช้ไฮ่หนึ่งก็ประมาณ 2 ถุงกว่าหรือ 2 ถุงเอง
ถุงละครึ่งกิโลครับ
เออ ประมาณกิโลหนึ่งเนาะ ว่าง่ายคือไร่หนึ่งนี่สิใช้ประมาณ 2 โลขึ้นไป แล้วแต่เฮาสิหว่านถี่หว่านห่างนะ
แม่น
ครับ
ห่างก็ได้
ห่างก็ได้ ถี่ก็ได้
โอ้
ข้อดีของการหว่านช่วงไอ้สิงหานี่ มันจะได้เก็บช่วงไอ้หมดฝนพอดีเลยครับ
อ๋อ
ถ้าไผมีที่สูงๆนะ แนะนำเลยครับ แล้วก็ต้นถั่วเขียวสิบ่มีใบหลาย สิฝักสิหลายครับ สังเกตไหม ฝักสิหลาย
แม่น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 
ถั่วเขียวสิใบบ่หลาย แต่ถ้าปลูกก่อนฝนนะ หน้า
นี่นะครับ ฝักมันหลายนะครับ
ฝักหลายครับ สิติดฝักหลาย ข้อดีเลย มันเป็นข้อดีเลยครับ
อันนี้แต่ก่อนเป็นคันนาได้เนาะ
ครับ คันนา
เป็นคันแบ่ง แบ่งพวกแบ่งหญ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้า แม่นหยังฮึ แต่ก่อน มันประเสริฐเนาะ มันประเสริฐ ก็จะเปลี่ยนเป็นป่าเลยนะครับ
เป็นป่า
แปลงหญ้าเป็นป่า
ป่าเห็ดนะครับ ต่อไป
ต่อไปก็เก็บบัตรเข้าชมเห็ดเนาะ แม่นบ่ โอ้ มันมีการพัฒนานะครับ เฮาก็บ่เฮ็ดอย่างเดียวนะครับ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็คิดว่าลองถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาต้องปรุงดินก่อนเนาะ
แม่น
เฮาต้องปรุงดินก่อน ให้ดินดีๆก่อนนะครับ
แม่น
แล้วก็พวกอีหยังมันก็จะตามมา ถ้าเฮาปรุงดินดีแล้ว เฮาอยากปลูกผักปลูกหยังก็ได้นะครับ แถวนี้นะ เฮาสามารถเฮ็ดได้เบิด น้ำถึงแม่นบ่ครับนี่ น้ำ
ครับ มีน้ำถึง
น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านล่างขึ้นมาฮอดพี้เลย โอ้ มันก็สบายแล้ว จากการปรุงดินแบบแปลงใหญ่นะครับนี่
ครับผม
แต่ที่ผมเดาพลาดๆ คือผมว่าคิดว่าเพิ่นสิไถนะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ไถนะครับ เพิ่นสิให้มันตายลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตายลงไปแล้วก็กลบ แล้วก็ถ้ามันจะเกิดใหม่ขึ้นมาก็ให้มันเกิดใหม่ขึ้นมาอีก แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ตัด
คือตัดอย่างเดียวต่อไปนะ
อ๋อ
ต่อไป
โอ้ โอเคนะครับ เนี่ยเป็นเทคนิคของหนึ่งอินทรีย์ฟาร์มนะครับ ที่บ่ใช้สารเคมี หรือว่าบ่ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ บ่ต้องเอาเข้ามาในสวนนี้เลย โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ